น่าจะเป็นแคปรันนะครับ คือมอเตอร์ ก็คือแคปรันครับ capacity ครับ
ถ้ายังไม่รู้จะกดติดตามพวกเรายังไง สามารถกดติดตามตามนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ
มาดูอาการตู้เย็นกัน ดูอาการของแอร์กันนะครับแอร์พานาโซนิค 12,000 BTU มีอาการคือไฟสีแดงกระพริบคืออาการที่ว่าคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานนะครับ นี่อาการเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวลองมาเปิดแอร์คือ นี่แอร์เปิดแล้วนะครับ แอร์มีแต่ลม ลมอย่างเดียวภูมิกันนะครับ นี่ไม่มีความเย็นเลย 36 องศา เราตั้งไว้ที่ 25 องศานะครับมีแต่ลม การข้างนอกนะครับคือ พัดลมทำงานแต่ระบบ คอมแอร์ไม่ทำงานนะครับ คือตัวนี้ที่ไม่ทำงาน นี่มันไม่มีเสียงตัดแล้วครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดดูข้างในกัน โอเค เราก็ต้องมาไขจุดนี้ก่อนนะครับ คือสนิมแล้วเพราะว่ามันตักแบบอยู่ด้านนอกแล้วก็ไขทวนเข็มนาฬิกาไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ไขนี่คืออาการนะครับ พัดลมหมุน พัดลมหมุนทำงานปกติ ตัวนี้ น่าจะเป็นแคปรันนะครับ ตัวนี้คือมอเตอร์
น่าจะเป็น แสดงว่าไม่ชัวร์เออเขาต้องพูดสิแคปรัน
ก็คือแคปรันครับ capacity ครับ
จะน่าจะเป็น
ไม่ใช่ไม่น่าจะเป็นครับ มีคนแซวว่าความน่าจะเป็น มันคือแคปรันคือตัวที่สตาร์ทครับ
มันไม่ใช่น่า
ตัวนี้คือไฟที่เดินเข้ามา เราจะวิเคราะห์ว่าอยู่ดี ตอนนี้มันมีไฟเข้ามาที่พัดลม ไฟกันพัดลมก็น่าจะไม่มีปัญหาระบบไฟ แต่ตัวนี้คือคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานทำให้ระบบแอร์ไม่เย็นนะครับทำงานแต่พัดลมปิดพัดลมให้หน่อยปิดแอร์ให้หน่อยครับ
ตัดลมให้หน่อย
คือสรุปได้ว่าคือแคปรันเสียหรือ capacitor นะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อกัน เดี๋ยวเราต้องมาแกะถ่ายก่อน มา ตอนนี้เราก็มาหาซื้ออะไหล่แอร์กันที่ตรงนี้นะครับ ร้าน สีกรุง เครื่องเย็น อยู่ตรงแถวเส้น พระราม 3กันนะครับ พอดีเรามีมาทำธุระที่นี่เลย เราก็เลยมาซื้ออะไหล่แอร์ตรงนี้อะไหล่แอร์ที่เราได้ 30 ไมโครฟารัด ก็คือประมาณ 160 บาทนะครับ ก็คือ ตอนนี้เราก็เปิดแอร์แล้วนะครับ ตัวนี้คือตัวที่เราเปลี่ยน
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางเราต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ครั้งหน้าจะไปสถานที่ไหนจังหวัดอะไร อย่าพลาดติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ หากไม่อยากพลาดตอนใหม่ๆของพวกเราช่อง Family Tips รบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ